สวัสดีครับผม wai4TH ตอน เดี๋ยวเมื่อกี้คำว่าครับมันแปลกๆว่าสวัสดีครับผม wai4TH ตอนนี้อยู่ในเกม Terraria ไม่ Expert เวอร์ชัน 1.3 นะครับ ครั้งนี้เราเล่นสาย mage กันนะครับผมสาย mage พูดได้ถูกนะฮะ และตอนนี้เราก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการสร้างบ้านอยู่นะครับ เราก็วาง chest นี้ บึ๊บ โอเค บ้านผมรู้เลยว่าจะไม่สวยนะฮะ เพราะนั้นต้องไม่จะไม่พยายามอะไรทั้งสิ้นครับ เราจะ น่าเกลียดมากเลยบล็อกดินอยู่งี้ เรานี่อุ้ยเผลอทุบทอด เดี๋ยวตรงนี้ทำเป็นห้อง อย่างนี้ เนี่ยสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เล่นนะฮะ ไม่ต้องพยายามปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะจ๊ะ โปรดจำเอาไว้ ตรงนี้เป็นห้องได้ปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวประตูเนี่ยมันไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ ที่ประตูจริงๆป่ะ ใช้ wood platform แบบนี้ได้ไหม เนี่ย ถือเป็นห้องหรือว่า wood platform ถือเป็นประตูนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวต้องเคลียร์ว่าอะไรเป็นอะไรอีกนะฮะ เดี๋ยวค่อยจัดการทีหลังให้มันเป็นบ้านแล้วกันตอนนี้ แค่วางของไว้ก่อนนะฮะ เราก็จะเอาของที่ไม่ใช้ใส่ chest ไว้ก่อน grenade นี่อาจจะใช้ เดบูมหินอะไรพวกนี้ หินอะไรพวกนี้ เมื่อกี้ต้องหยุดนะฮะ เหมือนเมื่อกี้ได้ยินเสียงประตูนะครับผม แต่สงสัยจะหลอนนะฮะ แถวนี้แม่งเฮียนครับ บ้านผมนี่แม่งเฮียน นะ โอ้โห ดาบนี่แบบไม่อยากเก็บอะอยู่รำคาญตามทิ้งแบบแต่ขายได้นะฮะ อะไรขายได้เราจะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ในตอนนี้ เราแม่งจนครับผม เก็บอะไรได้ก็เก็บไปนะฮะ บล็อก ไอ้บล็อก ใช้ไหมเล่า dirt block เอาเผื่อไปวาง sugar cane นี่เอาไว้สู้นะครับ และที่เหลือก็น่าจะใช้หมดนะ ก็เก็บ เอามาเก็บไว้ในใจก่อน แล้วกูวางแพลตฟอร์มทำไมตรงนี้ โอเค ถือเป็นบ้านแล้วไหม ก็โออยู่นะ แต่เราจะ craft อะไรได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ พี่ขอดูก่อน เมื่อเห็น craft anvil ได้หรือเปล่า ไม่มีแม้แต่ iron ครับ ตอนนี้แร่อะไรพวกนี้นี่เราไม่มีเลย อย่างน้อย anvil อันนึงก็ยังจะดีนะ แต่เราจะเริ่มลงดันแล้วครับ ในเทปนี้นะฮะ เราจะไม่สร้างบ้านแล้วครับ แม่งเสียเวลานะ เดี๋ยวนะ กูแม่งกลับบ้านตัวเองไม่ได้นี่หว่าตรงเนี้ย ชิบหายแล้วมาอยู่ไอ้พวกนี้อีกแล้วเนี่ย พี่ระเบีย ฆ่าอะไรตายวะเมื่อกี้ สงสัยจะตัวอะไรที่เกิดจากหญ้าแง่เลยเอ้ย โอ้โห เฉียดฉิม ง่ายๆง่ายๆ แถวนี้นี่ โอ้โห แร่ tin นี้ไม่ต้องไปขุดเลยครับ ตรงนี้ clay นี่ก็ขุดเอาไป เดี๋ยวเอาไปทำ herb ได้เหมือนกัน herb นี่ก็สมุนไพรนะจ๊ะ ก็เอามาปรุงยาได้ในอนาคตตะปะตดตดตด สบาย ชิลจริงๆเลย เริ่มเกมชอบมาก ผมชอบ Terraria ตอนเริ่มเกมมากที่สุดละ ยิ่งเล่นกับเพื่อนนะแม่งฮานะครับผม พูดถึงฮาแล้วครับ กลับไปดูคลิปสมัยปี 2010 เท่าไหร่วะ 2013 มั้งครับ พวก Terraria โลนะครับผม สมัยที่ 1.2 ออกมาใหม่ๆนะฮะ อันนี้นี่แบบตื่นตาตื่นใจอะ เจออะไรก็ดีใจหมด แถวนี้แม่ง clay หมดเลยนี่หว่า โอ้โห chest ลับในพงหญ้า แล้วก็ได้ของเดิมอยู่แล้ว Wand of Sparking ไม่มี off อะไรด้วย อ่ะ คุณลงไปเลยแล้วกัน ตรงนี้จะเป็นเหมือง Official แล้ว เริ่มเลยจ้า YV ยาฮิว โอเค ยาฮิวมี ยาฮิวมี ไม่ต้องไปกินเห็ด กินยาฮิว ผมก็ลืมพูดไปว่านะครับ นับแต่บัดนี้เราจะพยายามสอนคนดูเกี่ยวกับเรื่อง Terraria นะฮะ เพราะว่าเหมือนคนดูเนี่ยอยากดูเรื่องความรู้ของเกมนี้มากกว่านะครับผม อยากดูอยากรู้เรื่อง อยากเข้าใจว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะ แต่เพราะว่าเกมนี้มันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ ไอเทมเนี่ย อย่างผมมาเล่นตอนใหม่ๆเนี่ย กูไม่เก็บทุกอย่างเลย เพราะกูไม่รู้มันเอาไปทำอะไรได้นะฮะ จะถาม guide ทุกไอเทมมันก็เหนื่อย เพราะว่าพอถามแล้วปุ๊บ พอหาของที่จะ craft มาดูของที่จะ craft ก็คิด เอ้า และไอเทมอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันเอามาจากไหน ก็เป็นเรื่องต่อไปยาวๆครับผม เราแม่งไม่เจออะไรเลยนะ เดี๋ยวเทียน เอ้ย ไม่ใช่เทียน torch คบไฟ คบเพลิง ไม่ใช่เทียน ใครบ้าเอาเทียนปักผนังบ้าเปล่า เจออะไรเนี่ย หิน เอาไปทำเตาเผาได้ แต่ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องเผาอะไร เพราะว่าเราไม่มีแร่เลยนะจ๊ะ ลึกหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ขอถือ umbrella เตรียมก่อน เหมือนจะเจอ slime นั่นไง ไม่ใช่เหมือนละ เจอจริงๆ ใน slime ตัวนั้นมี tin ore อยู่ครับ โคตรจนเลย อย่างน้อยจะมีอะไรเนี่ยก็มีดีๆ อ้าว biome น้ำแข็งอีกแล้ว เสียวตูด วางเยอะๆครับทอดอะนะฮะ เดี๋ยวตอนขับขัน monster อะไรมานะฮะ เราจะตาย อ้าว เจอ เอ้ย กับดักเกือบแล้วกูนั่นไง แล้วมันก็เป็น biome หิมะอีกแล้วครับ แย่จริง ขุดเลยฮะ วิธีการหาเงินในเกมนี้นะครับ มันก็คือเอาทุกอย่างไปขายครับ โอ้ดูจะขุดแรกก็รันทดเนาะ ตรงนี้ก็ขายได้เนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ เดี๋ยววางบล็อกไปก็ได้วะ นี่กับดักนี้นะครับ ขายได้เท่าไหร่วะ 20 silver มั้ง 20 silver หรือไม่กับ2 silver เนี่ยแหละ ไม่ ไม่น่าจะห่างอะไรเท่านั้น เจอกับดักอีกแล้วข้างล่างแล้วก็สลามนะปักไฟก่อนจะได้เห็น ง่ายๆแล้วเราก็ฆ่าสลามก่อนนะครับ เมื่อกี้พลาดนะครับผม สี่พลาดยังมีตีนทุย สี่ตีนยังเดินพลาดหรือเปล่าจำไม่ได้เอ้ยอ๋อกูเอาออกไปแล้วกับดักตกใจเผลอกดปุ่มแล้วข้างบนมันมีปุ่มครับนี่คือปุ่มที่อะไรกับดักอยู่ไหนอ๋อตรงนี้ คิดว่าเป็นแบบกับดักระเบิดนะมึงไม่งั้นฮา ฮานะ เวลาโดนกับดักตายเนี่ย แม่งโคตรเซ็ง เจออย่างอื่นตายอ่ะเฉยๆ อย่างโดนลูกดอกนี้ก็ไม่อะไรมากนะแต่ถ้าโดนระเบิดโดน ไอ้ลูกหินกลมเนี่ย อันนี้เครียดอันนี้แบบหัวร้อนอะ <coughs> เดี๋ยว <coughs> คอแห้งครับ นี่เพิ่งพูดมา28นาทีคอแห้งแล้วตายแล้ว ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผมไม่บ่อยหรอกแม่งร้อนอย่างเดียวเลยนะฮะแต่เมื่อวานก็เพิ่งฝนตกมาเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมขอ กระจิบน้ำจากกระติกนี่ก่อนนะมือก็กดเมาส์อยู่ <coughs> ลื่นคอ ลื่นคอเลยนะจ๊ะ <coughs> เรายังไม่เจออะไรสำคัญเลยครับตอนเนี้ยยังไม่เจอแบบไบโอมใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องขุดอีกเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหเริ่มเกมนี่มันนานจริงๆแล้วผมเริ่มมาเป็น10รอบแล้วไง เดี๋ยวขอแถลงการเกี่ยวกับ ที่สำหรับคนที่ติดตามในเพจนะครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะก็จะได้รู้ข่าวว่าผมพูดอะไรบ้างผมบอกมาในเพจว่ารอเซิร์ฟเวอร์เปิดเพื่อที่จะทำซีรีส์ต่อ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ นะฮะไม่ได้เป็นอย่างที่ผมโพสต์บอกเป็นเพราะว่า เซิร์ฟที่เปิดมันเป็นระบบที่ผมคิดว่ามันไม่เหมาะกับการทำ Let's Play คือมันเป็นระบบ RPG ครับซึ่งคุณต้องฆ่ามอนเรื่อยๆเยอะๆถึงจะอัพเวล แล้วมันนานมากคุณต้องแบบเปิด นานๆเป็นชั่วโมงเงี้ย ผมว่ามันไม่เหมาะนะฮะอะไรที่มันนานขนาดนั้นกับการ นั่งเล่นเกมแล้วก็พูดไปด้วยแบบนี้นะฮะตรงนี้มีปุ่มไม่ได้รับประทานผมแล้ว <laughs> เกือบไปแลนเกือบไปแลน โอเคเราเจอนี่แหละครับดันใหญ่นะฮะเราก็ต้องระวังแล้วมอนเตอร์แม่งจะเกิดนะผมปุ๊บทะลุแน่นอน ตรงนี้อุดไปเลยจ้ะอุดไปเลยนะจ๊ะ ผมสงสัยว่ามีใครทำlet's play แบบตกปลายัง Terraria เพราะทั้ง let's play มันก็ไม่มีอะไรนอกจากตกปลาแล้วก็หาเหยื่อนะฮะ ก็คือ ก็ไม่ได้ทำ เล่นแบบเซิร์ฟเวอร์สรุปอะก็ ทำแบบนี้ต่อเหมือนเดิมนะฮะ นั่นคือเหตุผล นั่นคือคำตอบนะฮะตอนนี้เราก็ขุดแร่ iron ก่อนนะ มีเท่าไหร่ก็เอาตอนนี้ไม่ค่อยเจอแร่ดี เจอแต่ iron กากจริงๆ ได้ทัล iron ทัลลอนอะไรล่ะ เอ้ย เรามี iron bar อยู่24 อัน สงสัยเมื่อกี้เราน่าจะ craft anvil ได้แหละ แต่เหมือนกูจะตาบอดไปชั่วคราวเมื่อกี้ เอาไม่เป็นไร ดูต่อ ต้อนรับกันอย่างดี แล้วกูไม่มีอะไรป้องกันตัวด้วย เป็นไงล่ะ สายเวทเนี่ย ผมเห็นคนอื่นบางคนนะเขาเล่นเวทจริงๆอ่ะ เขาไม่ใช้อาวุธอื่นเลยนอกจากเวท แปลว่าเริ่มเกมมาเขาแม่งก็อาจจะใช้แบบเนี่ย ไอ้ Wand of Sparking เนี่ย ทั้งชีวิตเลยก็เป็นได้ เฮ้ย ตรงนั้นนี่มันถ้ำแร่นี่หว่าถ้ำอัญมณี มึงเจอกูเนี่ย ใช่ไหมเอ่ยถ้ำอัญมณี ไม่ใช่ถ้ำนี่หว่า นิดเดียว โอ้โห จนมาก แต่เก็บก่อนครับอัญมณี เดี๋ยวไปทำ hook ได้นะฮะ ข้างล่างนี่เป็นระเบิด โอ้โห baby แร่เพียบเลย baby ผมอยากลองนะ <laughs> อยากลองแต่อย่าเลยนะ เรามีระเบิดไหมเนี่ยในตัวเนี่ย ระเบิดมีไหม ไม่มีครับ ขุดเอาอย่างเดียวครับ เฮ้อเสียเวลาจริงๆเลย นี่ก็ยังไม่ได้ลงมาไกลมาก เฮ้ยแต่นี่ก็เกือบครึ่งของ map แล้วเนี่ย เพราะว่า World เป็น small ครับ สงสัยครั้งที่แล้วที่ผมเล่นซีรีส์ Expert Man นี่ คงจะเป็น medium มั้ง ใช่ป่ะ หรือว่า small เอ้ย หัวใจเจอแล้ว <coughs> หัวใจของเธอฉันขอนะ เคยดูป่ะ เรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรวะ หัวใจของเธอฉันขอนะ พี่ที่เคียวเหรอ มันเอาหัวใจไปทำอะไรวะ ผมจำไม่ได้เรื่องหนึ่งที่ มันมีเจ้าหญิงอยู่2คน นะ มัน เขาจะเอาหัวใจ ของ ชายหนุ่มที่ตกหลุมรักเนี่ย เอาไปเลื่อนยศอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมดูตอนเด็กๆ ซึ่งก็งงมากนะฮะ เรื่องอะไรวะ ตอบผมในคอมเมนต์ว่า หัวใจของเธอฉันขอนะ คือเรื่องอะไรนะครับ นี่ครับ เวลานะฮะ สร้าง community ที่ดีเราควรต้องสื่อสารกันบ่อยๆ บ่อยๆ นะครับผม <coughs> ขุดนานจริงๆ นานมกๆ ชุดผมยังไม่ค่อยแคร์ครับ ตอนนี้ก็ตายรัวๆ ไม่ลืมเก็บตังค์ใส่ไหวะ ไม่ใช่ใส่ไหใส่ chest อ่ะ เก็บตังค์เผื่อ NPC อะไรพวกนี้มานะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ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  คุณละมาอย่าโอ้ยความพลาดนี่เสียวมาก เนี่ยมึงอยู่นิ่งๆสิวะ น่ะไม่โดนเนี่ย จะได้ไหม วันนี้มึงจะจบไหม โดนสักที มาอีกตัวแล้วมึงมาจากไหนเยอะแยะ ติดไฟดิ ติดไฟติดโอ้ติดไฟให้กูหน่อย โอ้ติดไม่กี่วิเพื่ออะไรครับ เนี่ยเรียบร้อยเดี๋ยวไปเอาหัวใจก่อน ก่อนตาย เอ้ย2ดวง ฉันขอนะหัวใจของเธออ่ะ เอ้ย เกือบไม่เอาไม่ยุ่งพี่ขอลาบึมบึม140เป็นไงแล้วหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวข้างล่างมันลึกปะวะ อะไรไม่รู้แล้วข้างเอ้ยตรงนี้โอ้โหเหรียญ copper คิดว่าอะไรแต่มีใยแมงมุมอยู่ ซึ่งก็มีเยอะนะ ในอนาคตข้างหน้ามีเยอะแน่นอน เราก็ไม่ต้องรีบเก็บครับผม เดี๋ยวจะลก inventory เปล่าๆนะฮะ คือขี้เกียจเดินไปเก็บอะจริงๆอะ ตรงนี้เป็นยังไงดีอุ้ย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 เกือบ ruby สีแดงๆคือ ruby จำได้ อย่าขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ขอพี่ขึ้นได้ไหม แล้วพี่จะให้ค่าขนม 15,000ถ้าเรียกอา ลดเหลือ 5,000 เรียกลุงหมดกัน มาให้สักอะไรวะไม่ให้สักพันแน่นอน ทอดหมด ครับต่อ เจลเราก็ยังมีไม่เยอะเนี่ย เอ้ยไอ้นี่มันน้ำแข็งมรณะนี่หว่าเดี๋ยวตายแล้ว มึงกระโดดทีหนึ่งชิบหายเลยนะ เอ้ย ผีมาลืมปักเชไปกระจกอาเซเลเฮฮะเฮอาเซเลบีบีบูมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นกูสแปมรัวๆโอ้ย เกือบแล้วพี่เอ๋ยและตรงนี้ ไม่น่าใช่หลังมั้ง เดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปเอานี่ก่อนครับ อัญมณีนะฮะ โทเปสนั่นเองเราน่าจะมีโทเปสพอแล้วนะผมคิดว่า เอ้ยนี่มันรังแมงมุมนี่หว่าสวยแล้ว เอ้ยอาจจะเจอสไตล์สปลิต ซึ่งมันจะโชว์ใน map หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เราสู้แมงมุมไม่ได้แน่นอน แม่งโหดสุด ในจักรวาล ฉีดบอยฉีดบอย <coughs> นี่แหละครับ เอ้ยเฮ้ยนี่มันบัตรสประมูลนี่หว่าเดี๋ยวพี่ขอ อุดบ้าน ปิดอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับกูตอนนี้ ฉันขออยู่คนเดียวห่างกันสักพักห่างสักพัก เดี๋ยวเอาบล็อกลงไปหนึ่ง ตรงนี้เราใช้นี่ได้นี่หว่าอะไรวะ ใช้นี่ นี่ไง จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ การ์ตูนเลยวะเฟรมไคเซอร์ จักรยานปะ การ์ตูนเลยวะที่มันเป็นปั่นจักรยานอะแต่แม่งโหดโคตรๆอะ จักรยานแม่งมีท่าอะไรไม่รู้ จงลุกไปให้เหมือนใจของฉันเลยอะคำเนี้ยโอ้วันนี้นี่มีแต่ การ recap การ์ตูนครับไม่รู้ทำไมนะของที่เราได้มานี่ก็ไม่ค่อยเยอะเนี่ยเดี๋ยว พี่ต้องครับ นี่ไง anvil ก็ craft ได้ก็วางเลยน้องอย่าเยอะนะน้องนะ นี่เอา anvil วางแทนได้ แล้วมันอะไรเต็มไปหมดเลยวะข้างนอกเนี่ย ไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องรีบสู้ครับ ครับ เราไม่มีหินเหรอ มีหิน8อัน อ่ะรวมอันนี้อีกเป็น11จะครับเตาเผาก็ยังครับไม่ได้นี่กูจนขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะไหนๆครับแคมไฟเล่นแล้วกัน วางอ่ะวางข้างนอกบ้าน จะได้ฮิวเร็วๆแถวบ้านนะครับ เราคราฟอะไรได้บ้างที่มันเป็นประโยชน์ ดาบไอรอน เราจะเล่นสายเวทใช่ไหมแต่เราก็ไม่ต้องใช้ของเวทตลอดถูกไหม ผมจะใช้อาวุธเมลีก็ได้ ถูกหรือเปล่า คำถามคงต้องถูกตอบ โดยคนดูทุกท่านครับ แต่กว่าจะถึงมือคนดูกูก็คงจะไปไกลแล้วเพราะนั้นช่างมันครับ wooden yo-yo นี่ก็ดีนะ ทำดาบดีไหมเนี่ยเดี๋ยวที่แน่ทำ pickaxe ดีกว่าแม่งอันนี้แม่งกากว่ะ นะ หรือว่าทำชุดดี ก็ทำ pickaxe อะไรนะ อันเก่าก็เก็บไปในใจ เก็บเอาไปเก็บไว้ในใจ ตังเอาใส่ chest สุดท้ายเลยแล้วเราก็ได้ chest มาเพิ่มอีกอันนึง แล้วก็ detonator นี่ขายไม่ได้ครับทิ้ง explosive นี่อาจจะใช้อาจจะได้ใช้ เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็เผาแร่ไม่ได้แถมไม่ค่อยได้แร่อะไรมาด้วย เอ้ยได้นี่ไงได้แต่ iron 121อัน แล้วได้อะไรนอกจากนั้นไหมไมเตสนี่เราเอาไป craft อะไรได้เปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน พี่อยาก craft grappling hook มากแต่ต้องใช้เท่าไหร่15หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดไม่ค่อยได้ครับ ใช้15อันถูกต้องครับซึ่งตอนนี้มี8นะฮะแปลว่าเราต้องลงดันต่อ แล้วก็นี่ครับของเวทนะซึ่งไม่ค่อยดีอะ staff ผมเคยครับใช้หลายรอบแล้ว ไม่ค่อยคุ้มกับใจเท่าไหร่ นะฮะเราอาจจะทำชุดเวทได้นะผม แต่ก็ตอนนี้มันเริ่มเกมอะเราก็เล่นสายอะไรก็ได้ปะ แต่ว่าตอนแบบจบเกมอะนะเราจะเล่นสายเวทเพราะนั้นอันนี้ผม wai4TH นะครับต้องขอลากันไปหรอ ขอลากันไปก่อนหลับฝันดีมีฝันเปียกถ้าถูกใจ blah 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 ขี้เกียจพูดนะครับและเจอกันเทปหน้าไม่รู้เทปไหนสวัสดีนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายจูบหน้าจอจูบที่ตัวละคร wai4TH เดี๋ยวนี้ไม่งั้นตัวละครมันจะเข้ามาใกล้ๆใกล้เรื่อยๆใกล้ใกล้มากๆใกล้ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาใกล้เข้ามามากๆแล้วมันก็จูบคุณ แล้วเจอกัน